การมาถึงของเครื่องบินขับไล่ F-16AM ในประเทศไทยครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารตามปกติ แต่เป็นเหตุการณ์ที่ถูกจารึกไว้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทย สิ่งที่ทำให้ช่วงเวลานี้พิเศษอย่างยิ่งคือเรื่องราวเบื้องหลังของเครื่องบินเหล่านี้ เพราะเดิมทีพวกมันไม่ได้ถูกกำหนดให้มาประจำการในผืนแผ่นดินไทยเลย แต่ถูกวางแผนไว้ว่าจะส่งไปยังสมรภูมิอีกซีกโลกหนึ่ง นั่นคือท้องฟ้าเหนือยูเครนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของความช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโตในการรับมือกับกองกำลังรัสเซียที่กำลังเผชิญหน้ากันอย่างดุเดือด แผนเดิมนั้นชัดเจนเครื่องบินเหล่านี้จะต้องบินเข้าสู่ภารกิจในหนึ่งในความขัดแย้งที่รุนแรงที่สุดของยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองแต่แล้วการตัดสินใจบางอย่างในวอชิงตันได้พลิกสถานการณ์อย่างสิ้นเชิง จากเส้นทางสู่สนามรบในยุโรปตะวันออก กลับกลายมาเป็นเส้นทางตรงสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดหมายปลายทางไม่ใช่ยูเครนอีกต่อไป แต่คือประเทศไทย การเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ แต่สะท้อนถึงการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ในการจัดวางพันธมิตรและอำนาจทางทหารใหม่ในภูมิภาคที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและการเมืองโลกอย่างมหาศาล เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่เพียงเป็นศูนย์กลางของเส้นทางการค้าสำคัญ แต่ยังเป็นเวทีที่มหาอำนาจหลายชาติพยายามขยายอิทธิพลไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนหรือแม้แต่รัสเซียการตัดสินใจส่ง F-16AM ให้ไทยจึงเท่ากับการเสริมเกราะป้องกันให้พันธมิตรที่อยู่ใจกลางภูมิภาค และเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองชัดเจนว่าวอชิงตันมองเห็นบทบาทสำคัญของไทยในสมการอำนาจโลก สำหรับประเทศไทยเองการได้รับ F-16AM ไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังเป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศในสายตานานาชาติ เพราะ F-16AM คือเครื่องบินขับไล่ที่ผ่านการพิสูจน์สมรรถนะมาแล้วทั่วโลก ทั้งในด้านความเร็ว ความคล่องตัวและระบบอาวุธที่ทันสมัยมันสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ตั้งแต่การสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินไปจนถึงการลาดตระเวนทางยุทธวิธี ขีดความสามารถเช่นนี้ทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ระดับที่เพื่อนบ้านในอาเซียนต้องจับตามอง ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ที่มองไม่เห็นทันทีในวันนี้ การตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางของ F-16AM จากยูเครนมาสู่ไทยอาจสะท้อนถึงความต้องการของสหรัฐอเมริกา ที่จะสร้างสมดุลในภูมิภาคนี้เพื่อถ่วงดุลกับอิทธิพลทางทหารที่กำลังขยายตัวของจีน โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้และพื้นที่รอบข้าง การมีพันธมิตรที่มีศักยภาพสูงในภูมิภาคนี้ ย่อมช่วยให้สหรัฐอเมริการักษาผลประโยชน์ของตนและพันธมิตรได้ดียิ่งขึ้น ในมุมมองของประชาชนไทยการได้รับมอบ F-16AM ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกา ความสัมพันธ์ทางทหารที่มีประวัติยาวนานนับตั้งแต่ยุคสงครามเย็นถูกย้ำชัดอีกครั้งด้วยการส่งมอบครั้งนี้ และยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับกองทัพอากาศไทยที่สามารถยกระดับเครื่องบินประจำการไปสู่มาตรฐานที่ใช้ในกองทัพระดับแนวหน้าของโลก ดังนั้นเมื่อมองลึกลงไปการมาถึงของ F-16AM ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ข่าวสั้นๆ แต่เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในด้านขีดความสามารถทางทหาร ภาพลักษณ์ระหว่างประเทศ และความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค บรรยากาศในวันที่เครื่องบินขับไล่ F-16AM เดินทางมาถึงกองบินดอนเมืองนั้น เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวังที่ไม่อาจปฏิเสธได้ตั้งแต่ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ทหารอากาศจำนวนมากก็เริ่มเตรียมความพร้อมกันอย่างขมักเขม้น ทั้งการจัดแถวต้อนรับการตรวจสอบพื้นที่และการเตรียมลานจอดทุกอย่างถูกดำเนินไปอย่างมีระเบียบและรัดกุม เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการต้อนรับเครื่องบินใหม่เข้าสู่กองทัพ แต่เป็นการต้อนรับสัญลักษณ์แห่งพลังทางอากาศรุ่นใหม่ที่จะยกระดับขีดความสามารถของประเทศไทย ในช่วงบ่ายแสงแดดร้อนจัดส่องลงบนรันเวย์ที่ทอดยาวออกไปสุดสายตา อากาศร้อนชื้นทำให้เหงื่อไหลซึมลงบนใบหน้าของเจ้าหน้าที่หลายคน แต่ไม่มีใครสนใจความเหนื่อยหรือความร้อน ทุกสายตาจับจ้องไปยังเส้นขอบฟ้า รอคอยช่วงเวลาสำคัญที่กำลังจะมาถึง ความเงียบในตอนนั้นแทบจะได้ยินเสียงหัวใจเต้นของแต่ละคน เสียงลมพัดเบาๆผสมกับเสียงแมลงกลางวันเป็นเพียงเสียงเดียวที่อยู่รอบข้างก่อนเหตุการณ์สำคัญจะเริ่มขึ้น จากนั้นเพียงไม่กี่นาทีความเงียบก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงฮัมเบาๆที่ค่อยๆดังขึ้นทุกวินาทีมันเป็นเสียงที่ทุกคนคุ้นเคยดี เสียงเครื่องยนต์ไอพ่นที่ก้องอยู่ในระยะไกล เสียงนั้นเริ่มแทรกเข้ามาในบรรยากาศอย่างช้าๆก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงคำรามลึกและหนักที่สะท้อนอยู่ในหน้าอกของผู้ที่ยืนอยู่ใกล้เคียง และแล้วทุกสายตาก็ได้เห็นเงาร่างเพรียวของฝูงบินปรากฏขึ้นจากกลุ่มเมฆ F-16AM ลำตัวสีเทาเงินสะท้อนแสงแดดราวกับโลหะมีค่าที่กำลังโผบินเหนือฟ้าไทย ปีกแผ่กว้างและคมกริบราวกับใบมีดเหล็ก ตัดอากาศด้วยความมั่นใจและทรงพลัง เส้นสายลำตัวที่โค้งมนและออกแบบอย่างพิถีพิถันทำให้มันดูสง่างามราวกับเหยี่ยวที่กำลังโฉบลงหานักล่า ขณะที่ฝูงบินเคลื่อนตัวเป็นรูปขบวนอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกการเคลื่อนไหวแม่นยำราวกับซ้อมมาแล้วนับพันครั้ง เมื่อพวกมันเข้าใกล้มากขึ้นเสียงเครื่องยนต์ก็ดังกระหึ่มจนแทบจะกลบทุกเสียงรอบตัว ลมแรงจากแรงขับพัดกระจายไปทั่วพื้นที่สร้างความรู้สึกตื่นเต้นจนหลายคนถึงกับกลั้นหายใจ เสียงประกาศจากวิทยุสื่อสารยืนยันว่านี่คือฝูง F-16AM ที่ทุกคนรอคอยมาเนิ่นนานเครื่องบินเริ่มลดระดับลงทีละน้อย เส้นทางการบินตรงและมั่นคงอย่างน่าเหลือเชื่อ จากนั้นเพียงไม่กี่วินาทีลำแรกก็แตะล้อกับพื้นรันเวย์เสียงเอียดเบาๆดังขึ้นขณะยางเสียดสีกับพื้นคอนกรีต ตามมาด้วยเสียงแรงขับย้อนที่ช่วยชะลอความเร็ว กลุ่มควันบางๆลอยขึ้นจากยางที่สัมผัสพื้นด้วยแรงมหาศาล พื้นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อยในทุกครั้งที่ล้อแตะพื้น ความแม่นยำในการลงจอดนั้นทำให้ผู้ที่เฝ้ามองอยู่เกิดความประทับใจทันที ลำต่อต่อมาทยอยลงจอดตามอย่างเป็นจังหวะ หัวแถวของขบวนค่อยๆเคลื่อนออกจากรันเวย์ไปยังจุดจอดที่เตรียมไว้ ขณะที่ลำสุดท้ายแตะพื้นผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ต่างปรบมือและโห่ร้องต้อนรับ เสียงเหล่านี้ผสมกับเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆเบาลงกลายเป็นบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจที่อบอวลอยู่ทั่วบริเวณ เมื่อฝูงบินจอดเรียงกันเป็นแถวความสง่างามของ F-16AM ก็ยิ่งชัดเจนขึ้นลำตัวเรียวยาวส่องประกายภายใต้แสงแดด ระบบอาวุธและเทคโนโลยีภายในที่ล้ำสมัยถูกซ่อนอยู่ภายใต้โครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อความเร็วและความคล่องตัว นักบินก้าวออกจากห้องนักบินด้วยท่าทีมั่นใจ ขณะที่เจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินรีบเข้าไปตรวจสอบและดูแลเครื่องทันที ทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เพียงการส่งมอบยุทโธปกรณ์ทางทหาร แต่เป็นการส่งมอบความมั่นใจความแข็งแกร่งและภาพลักษณ์ใหม่ของกองทัพอากาศไทย ภาพเหตุการณ์ในวันนั้นจะถูกจดจำไปอีกนาน และสำหรับหลายคนมันคือสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของพลังทางอากาศอย่างแท้จริง การมาถึงของ F-16AM ในประเทศไทยครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเพิ่มจำนวนเครื่องบินขับไล่ให้กับกองทัพอากาศไทยเท่านั้น แต่มันยังมีความหมายลึกซึ้งทางยุทธศาสตร์และเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในสมดุลอำนาจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องบินรุ่นนี้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการทหารของโลก และการที่ประเทศไทยได้ครอบครองย่อมทำให้ประเทศมีสถานะที่แตกต่างจากเดิมอย่างชัดเจน ในโลกของการเมืองระหว่างประเทศอาวุธยุทโธปกรณ์มักไม่ใช่เพียงเครื่องมือสำหรับป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตและการสร้างอิทธิพล การส่งมอบ F-16AM ให้ไทยจึงเป็นเหมือนการส่งสัญญาณไปยังนานาประเทศว่าสหรัฐอเมริกามองเห็นบทบาทสำคัญของไทยในฐานะพันธมิตรในภูมิภาค และพร้อมที่จะสนับสนุนให้ไทยมีศักยภาพเพียงพอที่จะปกป้องผลประโยชน์ร่วมกัน รวมถึงถ่วงดุลอิทธิพลจากมหาอำนาจอื่น ๆ ที่กำลังขยายอำนาจในพื้นที่นี้ ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดคือไทยได้ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศให้ก้าวขึ้นมาอยู่ในกลุ่มผู้นำของภูมิภาค เพราะ F-16AM ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินที่มีความเร็วและความคล่องตัวสูงเท่านั้น แต่ยังมีระบบเรดาร์และระบบอาวุธที่ทันสมัย สามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งการสกัดกั้นทางอากาศการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินและการลาดตระเวนทางยุทธวิธีขีดความสามารถเหล่านี้หมายความว่าไทยสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนย่อมต้องจับตามองการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างใกล้ชิด เพราะการที่ไทยมีเครื่องบินรุ่นนี้ประจำการ อาจส่งผลต่อสมดุลด้านการป้องกันประเทศและการแข่งขันทางทหารในภูมิภาค ประเทศที่มีขีดความสามารถทางอากาศสูงกว่าย่อมมีอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศมากขึ้น และยังสามารถปกป้องน่านฟ้าและผลประโยชน์ทางทะเลของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การมาถึงของ F-16AM ยังช่วยสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในประเทศว่าไทยมีศักยภาพเพียงพอในการป้องกันตนเองในสถานการณ์ไม่คาดฝัน ความรู้สึกมั่นใจในพลังทางทหารภายในประเทศเช่นนี้ ยังช่วยเสริมสร้างความเป็นเอกภาพและความภาคภูมิใจของชาติ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อเสถียรภาพภายในประเทศ ในเชิงการเมืองระหว่างประเทศการตัดสินใจของสหรัฐอเมริกาที่ส่งมอบ F-16AM ให้ไทยแทนที่จะส่งไปยังยูเครนยังสะท้อนถึงการจัดลำดับความสำคัญใหม่ในยุทธศาสตร์ระดับโลกของวอชิงตัน อาจเป็นการมองเห็นว่าในขณะที่ยุโรปตะวันออกยังคงมีความสำคัญ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็กำลังกลายเป็นเวทีที่ต้องให้ความสนใจอย่างจริงจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่การแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกา และจีนทวีความเข้มข้นขึ้นการมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งและมีศักยภาพในภูมิภาคนี้ จึงเป็นเหมือนการวางหมากสำคัญบนกระดานโลก การเปลี่ยนแปลงนี้อาจไม่ได้เห็นผลในทันที แต่ในระยะยาวมันสามารถกำหนดทิศทางของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคนี้ได้อย่างมาก เพราะประเทศที่สามารถรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจ และในขณะเดียวกันก็สามารถปกป้องตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ย่อมมีบทบาทที่โดดเด่นและมีน้ำหนักในเวทีโลก ดังนั้นการมาถึงของ F-16AM จึงไม่ใช่เพียงแค่การเสริมกำลังทางทหาร แต่เป็นการยกระดับสถานะของประเทศไทยในฐานะผู้เล่นสำคัญในภูมิภาค และเป็นสัญลักษณ์ชัดเจนว่าประเทศไทยพร้อมจะก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ในสมรภูมิทางการเมืองและความมั่นคงของโลกยุคปัจจุบัน